เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการที่มีน้องคนหนึ่งนะฮะทักนิกเข้ามาหลังบ้านนะครับในเพจบอกว่าพี่นิกครับผมอยากทราบเรื่องราวเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมสงสัยว่ามันคืออะไรพี่นิกช่วยสรุปให้ฟังทีได้ไหมครับและหลังจากที่นิกได้คลิกเข้าไปดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าคลิปนี้เนี่ยมันแปลกประหลาดมากแล้วมันก็ น่าสงสัยมากๆเลยครับ เรื่องราวเบื้องหลังของคลิปมีมคลิปนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ไปติดตามกันได้ใน Saturday Sauce ครับ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth นะฮะและนี่คือรายการ Saturday Sauce ครับเป็นรายการที่เราจะมาพูดเรื่องเบาๆกันนะฮะไม่ใช่เรื่องหลอน แต่วันนี้ก็เป็นเรื่องหลอนนะทุกคนอ่ะหลอนหรือว่าไม่หลอนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่านิกอยากให้ทุกคนนะครับดูคลิปนี้ให้จบครับผมดูจนจบคลิปแล้วทุกคนก็จะได้คำตอบว่าเบื้องหลังของมีมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องที่แนะนำคลิปวิดีโอนี้เข้ามานะครับทำให้นิกเนี่ยมีคอนเทนต์ใช้หากินในวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีหัวข้อหรือว่ามีคลิปที่น่าสนใจแบบนี้เนี่ยก็แนะนำนิกเข้ามาได้นะครับผ่านทาง Fanpage ก็ได้หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมไปฟังเรื่องราวของมีมคลิปวิดีโอนี้กันดีกว่าครับ ไอคลิปที่ทุกคนเห็นนี้เนี่ยมันเคยผ่านตาทุกคนกันบ้างไหมครับแต่เท่าที่นิกเห็นเนี่ยมันระบาดหนักมากครับทุกคนใน TikTok ครับแต่ถ้าใครที่ไม่เคยเห็นคลิปนี้เนี่ยหลังจากวันนี้เป็นต้นไปคุณอาจจะเห็นคลิปนี้เนี่ยบ่อยมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่า AI มันฉลาดมากๆและทุกคนเชื่อนิกไหมครับว่าอีกไม่นานเนี่ยมันจะกลายเป็นไวรัลครับผมและโชคดีมากครับที่คุณมาเห็นคลิปนี้ก่อนเพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่รู้เบื้องหลังเบื้องลึกของมันครับคลิปหมีขาวคลิปนี้เนี่ยมันถูกเรียกว่าหมีขายาวหรือว่าหมีโยโย่ไอ้ที่เรียกว่าหมีขายาวเนี่ยพอจะเข้าใจนะฮะเพราะว่าขาที่ยาวไปข้างหลังของมันครับผมแต่ว่าไอ้ที่เรียกว่าหมีโยโย่เนี่ยน่าจะมาจากเพลง background ที่น่าขนลุกของมันครับ มันฟังดูแปลกๆนะครับแล้วมันก็แอบหลอนแอบวังเวงพิกลนะทุกคนฟังตอนอยู่คนเดียวเนี่ยขนลุกยังบอกไม่ถูกครับ แต่อย่างที่บอกครับทุกคนหลังจากที่นิกเนี่ยพยายามที่จะค้นหาข้อมูลรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมาอธิบายให้กับทุกคนฟังเนี่ยมันติดปัญหานิดนึงครับตรงที่ว่าคลิปนี้เนี่ยส่วนมากมันจะระบาดอยู่ในแถบของรัสเซียครับผมซึ่งด้วยภาษาครับมันทำให้นิกเนี่ยแทบจะรู้สึกท้อในการหาข้อมูลแต่ว่าโชคดีครับทุกคนเพราะว่านิกเนี่ยดันมีเพื่อนที่นิกเนี่ยรู้จักอยู่คนหนึ่งครับเขาเป็นคนที่เข้าใจภาษารัสเซียครับผมและนิกคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะช่วยนิกได้แน่ๆนี่แหละครับข้อดีของ TikTok ครับผมที่ทำให้เราเนี่ยได้มีเพื่อนใหม่แล้วก็ ได้ข้อมูลมาด้วยครับผมอ่ะเราย้อนกลับมาดูที่คลิปวิดีโอของหมีโยโย่กันดีกว่าครับว่ามันคืออะไรกันแน่ คลิปวิดีโอที่คุณเห็นนี้เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับหมีตัวสีขาว หรือว่าหมีขั้วโลก หรือว่าหมีโพล่ามันกำลังคลานอยู่ในลักษณะท่าทางที่แปลกๆ บน location ที่ดูเหมือนกับว่าอยู่บนหิมะหรือว่าพื้นน้ำแข็งครับท้องฟ้าด้านหลังเนี่ยดูขมุกขมัวแบบมีแสงรำไร ซึ่งดูไม่ออกว่ามันเป็นเวลากลางวัน หรือว่าเป็นเวลากลางคืนกันแน่ ดูจากฉากด้านหลังเนี่ยบริเวณต้นไม้นั้นไม่มีหิมะตกครับและที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือหน้าตาของเจ้าหมีเนี่ยมันดูแปลกครับเหนือสิ่งอื่นใดครับขาของมันทั้งสองข้างที่พับไปด้านหลังเนี่ยมันยาวผิดปกติ และมันก็ลากอยู่กับพื้น ในบางคลิปของหมีโยโย่ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวเลขแปลกๆปรากฏขึ้นอยู่ด้วยครับซึ่งมันดูคล้ายกับเป็นวันที่ครับผม ตัวเลขนี้เนี่ยแสดงเป็น 290923 นอกจากนี้ครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยส่วนมากจะมาพร้อมกับเพลงที่เป็นเพลง background หลอนๆฟังดูแล้ววังเวงน่าขนลุกแบบนี้ครับ และเมื่อมันแพร่ระบาดในช่วงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดคลิปหมีโยโย่ที่คล้ายกันแบบนี้มาในรูปแบบอื่นครับผมทั้งแบบยืน แบบเดิน แบบคลานเป็นแอนิเมชันนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสงสัยว่าไอ้คลิปหมีโยโย่หมีขาวหมีแปลกๆตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นนี้คงต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่นิกจะบอกทุกคนต่อไปนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลักฐานหรือว่าการันตีเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ทั้งหมดนี้เนี่ยคือการรวบรวมเอาทฤษฎีสมคบคิด หรือว่าความคิดเห็นของคนที่ได้ดูวิดีโอนี้ ที่พวกเขาเนี่ยพยายามอธิบายว่าไอ้คลิปนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร นิกรวบรวมมาเล่าให้กับทุกคนฟังครับ ข้อแรกครับผมวิดีโอนี้เนี่ยถูกโพสต์ครั้งแรกในปี 2020 พร้อมทั้งคำอธิบายที่บอกว่ามีมแปลกๆนี้เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในปี 2026 ก่อนที่มันจะหายไปครับ และมันก็กลับมาอีกครั้งในปี 2022 แล้วก็หายไปอีก แล้วก็กลับมาอีกครั้งในช่วงเวลานี้ครับ และถ้าหากว่าคุณสังเกตดีๆเนี่ยคุณจะเห็นดวงตาคู่หนึ่งครับที่มันซ่อนอยู่ในต้นไม้อยู่ด้านหลัง ข้อ 2 ครับวิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้สื่อถึงความหมายอะไรที่แน่นอน แต่คนส่วนใหญ่ที่ดูวิดีโอนี้และเห็นถึงตัวเลข 290923 นั้น ต่างก็ลงความเห็นครับว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในวันที่ 29 กันยายนปี 2023 ที่จะถึงนี้ครับ ข้อ 3 ครับผมคนที่เห็นวิดีโอนี้เนี่ยส่วนมากจะรู้สึกกลัว แต่ก็มีบางคนที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตลก และเมื่อคุณเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณรู้สึกยังไงครับ ข้อ 4 ครับผมด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยส่วนมากจะมีแฮชแท็กที่คนเนี่ยใช้กันว่า run before it too late หรือว่าวิ่งหนีก่อนที่จะสายเกินไป บางคนเนี่ยถึงกับลือในคอมเมนต์เลยนะครับว่าไอ้เจ้าหมีตัวนี้เนี่ยมันคือคำสาปแล้วมันก็จะติดตามคุณครับอุ้ยขนลุก ข้อ 5 ครับผมข่าวลืออีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีมูลเลยครับ นอกจากการคิดไปเองครับผม พวกเขาเนี่ยคิดว่าอาจจะมีนิวเคลียร์ในช่วงปลายปี 2026 ที่ขั้วโลก และผลกระทบจากกัมมันตภาพรังสีนั้นจะทำให้หมีขั้วโลกนั้นมีสภาพที่กลายเป็นแบบนี้ครับ ข้อ 6 ครับ บางคนเชื่อว่ามีมนี้นั้นถูกโพสต์ในปี 2023 เพื่อทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับหมีขั้วโลกในปี 2026 และเมื่อเวลานั้นมาถึงครับในปี 2026 นั้นเมื่อมีคนที่นึกถึงมีมนี้ ในเวลานั้นเนี่ยคนก็จะจำได้ว่ามีการทำนายเรื่องนี้เอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วในปี 2023 ครับ ข้อ 7 ครับ มีบางคนเนี่ยเชื่อว่านี่เป็นภาพที่ถูก generate ขึ้นโดย AI ที่มันเนี่ยพยายามบอกกับมนุษย์โลกเกี่ยวกับการใกล้สูญพันธุ์ของหมีขั้วโลก หรือการกลายพันธุ์ของหมีขั้วโลกในปี 2026 ครับ น่าคิดนะเนี่ย และข้อสุดท้ายครับผมข้อที่ 8 ครับ เป็นข้อที่นิกเนี่ยอยากให้ทุกคนฟังครับผม เพราะว่าเป็นทฤษฎีที่นิกคิดว่ามันใกล้เคียงกับความเป็นจริง แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุด นั่นก็คือมีมนี้นั้นเกิดขึ้นมาจากการรณรงค์การต่อต้านโครงการวิลโล ซึ่งเป็นโครงการขุดเจาะบ่อน้ำมันที่อยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของ阿拉สกาเนื่องจากว่ามีการค้นพบน้ำมันใน阿拉สกาในปี 2016 ครับ และโครงการนี้เนี่ยก็ได้รับการอนุมัติในปี 2020 ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่มีมนี้เนี่ยมันปรากฏขึ้นครั้งแรก แต่ใช่ว่าโครงการวิลโลนั้นจะสามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นนะครับถึงแม้ว่าจะมีการอนุมัติไปแล้วก็ตาม เพราะตลอดมาเนี่ยมีการรณรงค์ต่อต้านโครงการนี้ จากการศึกษาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณ阿拉สการวมถึงหมีขั้วโลกครับ ซึ่งก็จะได้รับผลกระทบจากการขุดเจาะบ่อน้ำมันนี้ไปด้วย และจากการสำรวจวิจัยครับ ถ้าหากว่าคุณสังเกตรูปถ่ายนี้เนี่ยคุณก็จะรู้ว่าพวกมันมีสภาพแบบนี้ก่อนที่พวกมันจะ สู่ขิตครับ ล่าสุดครับ องค์กรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มีการยื่นฟ้องในวันที่ 14 มีนาคม 2023 ที่ผ่านมาตอนต้นปีครับ เพื่อหยุดโครงการวินโล ซึ่งนี่คิดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะเป็นผลทำให้มีมของหมีโยโย่นั้นได้กลับมาอีกครั้งในปี 2023 ครับ นี่อาจเป็นที่มาของภาพแปลกๆ ภาพหมีโยโย่ภาพนี้ครับผม และเมื่อภาพนี้เนี่ยถูกนำมาใส่เข้ากับเพลงหลอนๆ เพลงแปลกๆ ก็เลยกลายเป็นมีมหลอนๆครับ ที่ใครที่ไม่รู้ที่มาที่ไปของมันเนี่ยก็คาดเดากันไปต่างๆ นานาครับผมอ่ะและนี่ก็คือข้อสรุปนะครับ ในข้อ 8 อันนี้คิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับหมีโยโย่ตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกนำมาทำเป็นมีม ซึ่งมาจากการรณรงค์หยุดยั้งโครงการวิลโลที่เกิดขึ้นใน阿拉สกาครับผมอ่ะใครที่มีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เอาเป็นว่าทุกคนเคลียร์แล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีเรื่องราวอะไรน่าสนใจเนี่ยยังส่งมาให้นิกได้ตลอดครับผมทุกช่องทาง ทั้งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือไปส่ง inbox ใน Fanpage ครับอ่ะขอบคุณน้องที่ส่งเรื่องนี้มานะครับ แล้วก็ขอบคุณนะฮะเพื่อนของนี้นะครับ ที่อุตส่าห์หาข้อมูลเบื้องต้นมาให้นะครับ คุณช่วยได้มากเลยครับผม Thank you very much พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ในวิดีโอถัดไปครับ วันนี้นิกลาไปก่อนแล้วครับผม ไปละ สวัสดีครับ